สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้อากาศดีดีค่ะ อารมณ์ก็ดีไปนำเนาะ มื้อนี้มาอัปเดตนะคะ เรื่องการเปลี่ยนนามสกุลเพื่อจะต่อพาสปอร์ตนะคะ ฉันโชคดีนะคะ ที่ฉันได้พาสปอร์ตมาคืน ปกติแล้วเขาเจ้าสิบ่ให้พาสปอร์ตกลับมาคืนนะคะ ก็เฮ็ดเอกสารนะคะ กรอกเอกสารวัน ฉันกรอกเอกสารวันที่ 10 กรอกเอกสารวันที่ 16 นะคะ 16 มกรา แล้วเพิ่นเฮ็ดเอกสารวันที่ 17 นะคะ เพิ่นเฮ็ดเอกสารวันที่ 17 เพิ่นส่งมา เพิ่นเขียนรายละเอียดเรียบร้อยมาก อันเปิดแล้วพี่น้อง เปิดแล้วค่ะ เปิดแล้วนะคะ เพิ่นเฮ็ดเอกสารแบบมาละเอียดมากเลยว่า ไหนล่ะ นี่นะคะเนาะ เพิ่นก็สิบอกหมดเลยนะคะ ว่าเพิ่นเฮ็ดเอกสารมื้อไหนนะคะ เอกสารมื้อไหนนะคะ แล้วก็ให้เฮาไปเฮ็ดอิหยังมั่งนะคะ ก็สิบอกเบิดเลยว่าเฮาไปเปลี่ยนอิหยังแหน่นะคะ เอกสารที่เฮา มื้อนั้นจ่ายไป 10 ปอนด์ค่ะ จ่ายไป ที่แรกสั่งไป 7 แผ่นนะคะ ได้มาห้าแผ่น เพิ่นเอา 10 บาทนะคะ เพิ่นเอาเงินให้คืน 2 บาทค่ะพี่น้อง นะ เพิ่นก็บอกมาเมิดพี่น้องว่า อันจ่ายค่าพาสปอร์ตจักบาทนะคะ นี่ อันนี้เพิ่นก็บอกมานี่ค่ะ ค่าพาสปอร์ตมันก็สิขึ้นเดือนหน้านะคะ ของอังกฤษค่ะ ตอนนี้มันก็ 75 ปอนด์นะคะ Your new name from adult โอเคนะคะ ก็ อ๋อ tax record employer already show you your new name. อ๋อ โอเค เฮาก็สิต้องไปเปลี่ยนนะคะ อิหยังก็ได้นะคะ สักอย่างหนึ่งให้เป็นชื่อของเฮานะคะ อันใดก็ได้ที่เป็นชื่อของเฮา ส่งไปพร้อมกับพาสปอร์ตที่เฮา apply นะคะ แบงก์ก็ได้ หรือว่า GP ก็ได้นะคะ GP มันสิไวกว่าพี่น้องคะ คันแบงก์มันก็สิใช้เวลาหลายมื้ออยู่ กว่าสิได้เอกสารจากเขามาเนาะ ว่าเฮาเปลี่ยนนามสกุลแล้ว กว่าสิเปลี่ยนบัตร ATM เปลี่ยนอิหยังหลายอย่าง ทางที่ดีไปหาหมอส่วนตัวค่ะ หมอส่วนตัวไวมาก นี่นะคะ ใบแข็งมากพี่น้อง ใบแข็งมันบ่เหมือนกระดาษ ไม่เหมือนกระดาษ A4 ธรรมดานะคะ บ่เหมือนกันค่ะ นี่ อันนี้แข็งนะคะ แข็งเหมือนเฮาได้วุฒิการศึกษาอิหยังสักอย่างมาค่ะพี่น้อง ดีค่ะ ได้มาทั้งหมดห้าแผ่น เพิ่นก็สิเรียงมาให้เลยพี่น้อง เนี่ย 0 1 2 3 4 5 นะคะ ดีมากเลยพี่น้อง ใช้เวลา 2 วันนะคะ ที่จริงเพิ่นได้มาโดนแล้วนะคะ แต่ว่าบ่มีโอกาสรีวิวนะคะ บ่มีเวลา ถือว่าทำงานเนาะ ส่วนมากสิไปต่างจังหวัดนะคะ เฮ็ดงานต่างจังหวัดนะคะ ได้เอกสารมาแล้วนะคะ เดี๋ยวสิอัปเดตให้เบิ่งนะคะว่าใช้เวลานานแค่ไหนในการทำพาสปอร์ต แต่ว่ามันก็มีมันมีให้เราเลือกอยู่ แบบเร่งด่วนประมาณ 1 อาทิตย์ได้นะคะ หรือว่าสิเป็นแบบอันธรรมดา ธรรมดาก็ประมาณ 2 อาทิตย์ 3 อาทิตย์ หรือว่าอย่างมากก็คือ 4 วีคนะคะ แต่ถ้าทำออนไลน์ คือว่าทำออนไลน์เนี่ยใช้เวลา เพิ่นว่าประมาณ 15 วีคนะคะ 15 วีค แต่ว่าทำในไปรษณีย์นะคะ ใช้เวลา 1 อาทิตย์ค่ะ มันมีแบบให้เราเลือกพี่น้องจ๋า เอาสู้ๆเด้อพี่น้อง คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะคะ ทำอะไรให้มีสตินะคะ เอกสารจะได้บ่วุ่นวายคือฉันนะคะ โอเคพี่น้องจ๋า คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ คันมีประโยชน์กะอย่าลืมนะจ๊ะ เลิฟๆนะคะ สวัสดีครับ